สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษชายแดนประเทศไทยนะคะ โอ้พี่ๆทหารน่าจะลำบากเนาะฝนตกแบบนี้ ตกแรงนะคะ ตกมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 22 สิงหาคม 2568 นะคะทุกคน นี่แอดถ่ายหน้าบ้าน ถ่ายจากหน้าบ้าน ฝนตก ฝนตก เดือนสิงหานี่ก็หน้าฝนนะคะ หน้าฝน ฝนตกแบบชุ่มฉ่ำเลย ต้นดอกเข็ม ดอกเข็มโดนฝนแล้วก็ดอกเขาก็จะ แตกไม่ค่อยสวยเนาะ อันนี้เป็นต้นวาสนาหน้าบ้านนะคะทุกคน ต้นค่อนข้างสูงละ อันนี้ต้นมะละกอ บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ตกมาตอนเที่ยงพอดีเลย บรรยากาศดีน่านอนนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าสถานการณ์ <laughs> ไม่ปกตินะคะ เพราะว่าบ้านแอดอยู่ชายแดนเนาะ บ้านอยู่ติดชายแดน สถานการณ์ไม่ค่อยปลอดภัย ไม่ค่อยดี ก็เลยไม่ได้ทำคลิปทำอะไรเลยนะคะ ก็ต้องคอยระวัง คอยเช็คข่าว แล้วก็เพิ่งกลับจากอพยพมาด้วยนะคะทุกคน ก็เร่งทำงานหาเงินเนาะ เพราะค่าใช้จ่ายก็รออยู่นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย